วัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยน้ำใสไหลเย็นหรือลอยกระทงนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูมีใบงานมาให้เด็กๆดูนะคะใบงานของคุณครูเอาเรามาดูกันดีกว่านะคะใบงานของคุณครูอันนี้ก็คือ ให้นักเรียนระบายสีภาพประเพณีลอยกระทงให้สวยงาม เด็กๆระบายแบบไหนก็ได้นะคะตามจินตนาการแต่คุณครูระบายแบบนี้เด็กๆเห็นไหมคะ เหมือนจริงเลยค่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆลองระบายดูแบบครูนะคะดวงจันทร์ก็สีอะไรก็ตามนั้นเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูอันต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนำคำ นำคำไปเขียนเติมลงในช่องสี่เหลี่ยม และระบายสีรูปภาพกระทงให้สวยงาม อย่างเช่นอันนี้มีลูกศรชี้มาตรงนี้เราก็มาดูทอเอียนอเทียนเป็นเทียนใช่ไหมคะเราก็เขียนตรงนี้เด็กๆอาจจะยังสะกดไม่ได้รบกวนให้ผู้ปกครองช่วยสะกดให้เด็กๆดูนะคะ พอเสร็จแล้วเขียนเสร็จแล้วเด็กๆก็มาดูด้วยค่ะคุณครูระบายสีเป็นไงคะแต่คุณครูไม่ได้เขียนให้ดูนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยสะกดคำให้แล้วให้เด็กๆเขียนตามค่ะอย่าลืมหัวเรื่องด้วยนะคะ ต่อไปอันต่อไปเป็นงานประดิษฐ์ประดิษฐ์จากกระดาษนี่แหละค่ะคุณครูจะทำกระทงแต่คุณครูมีธูปมีเทียนมาให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วแล้วคุณครูก็จะมีใบ ใบมาให้นะคะ ใบกระทงเป็นแบบนี้กลีบกระทงแล้วก็ อาอาจจะเป็นขอบขอบของกระทงนะคะเรามาดูวิธีการทำกันทำแล้วเป็นอย่างไร ปึ๊บออกมาแล้วเป็นแบบนี้ค่ะแต่ก่อนอื่นเด็กๆอย่าเพิ่งติดสีเขียวนะคะเด็กๆจะต้องติดสีชมพูก่อน ติดสลับซ้อนกันติดอันแรกลงไปและอันที่สองก็ติด ไว้ตรงกลางนะคะแล้วก็ถึงจะติดอันนี้ลงไปนะคะเสร็จแล้วคุณครูที่คุณครูให้ไป มันจะไม่มีควันธูปเด็กๆอย่าลืมทำควันธูปแบบคุณครูด้วย ทำ เปลวไฟนะคะตรงเทียนแบบคุณครูด้วยนะคะ เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆทำได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะเด็กๆเก่งอยู่แล้วทำอย่างตั้งใจนะคะจะได้ผลงานดีๆนะคะ สรุปเลยนะคะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับลอยกระทงโดยตรงเลยและเด็กๆไปเที่ยวลอยกระทงก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะระวังอย่าไปอยู่ใกล้น้ำต้องมีผู้ใหญ่ด้วยนะคะถ้าตกน้ำลงไปเนี่ยมันเกิดอันตรายได้ ด้วยความปรารถนาดีจากคุณครูพชรพรนะคะวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ